สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง AK Car Review วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาดูรถ SUV รุ่นใหม่ที่กำลังมาแรงมากในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ซึ่งก็คือ Mitsubishi XForce สองพันยี่สิบห้า รถยนต์อเนกประสงค์ไซส์กลางที่หลายคนรอคอย หลังจากเปิดตัวที่อินโดนีเซียและเวียดนาม ตอนนี้ก็ถึงคิวของตลาดประเทศไทยแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าแฟนๆ Mitsubishi ในบ้านเราต่างก็ลุ้นกันว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ และรุ่นย่อยจะมีฟีเจอร์อะไรมาให้บ้าง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Mitsubishi XForce สองพันยี่สิบห้า มาในสไตล์ที่ดูบึกบึนแต่ก็แฝงด้วยความทันสมัย ชุดกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ถูกออกแบบใหม่ให้ดูดุดันมากขึ้น กันชนหน้าดีไซน์คมชัดเส้นสายดูทันสมัยช่วยให้ภาพรวมของตัวรถดูแข็งแรง มั่นใจเวลาอยู่บนถนนไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light ดีไซน์แบบตัว L สองชั้นดูแล้วมีมิติทันสมัยไม่แพ้ SUV แบรนด์ดังๆล้อแม็กอลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่แบบ สอง สีช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูสปอร์ตหรูหรา และที่สำคัญคือมีระยะความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถถึง สองร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าสูงพอสมควรสำหรับ SUV ขนาดกลางทำให้สามารถขับผ่านทางขรุขระหรือลุยน้ำในเมืองได้แบบไม่ต้องกังวล มิติตัวรถมีความยาวประมาณ สี่จุดสามเก้า เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปดหนึ่ง เมตร และสูงประมาณ หนึ่งจุดหกหก เมตร ขนาดกำลังดีสำหรับคนที่อยากได้รถที่ขับในเมืองได้สะดวกแต่ก็ยังมีความโปร่งโล่งของ SUV เอาไว้ใช้งานในวันหยุดหรือออกทริปกับครอบครัว เข้ามาดูภายในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่า Mitsubishi XForce สองพันยี่สิบห้า ยกระดับความพรีเมียมขึ้นจากเดิมชัดเจนมาก วัสดุภายในใช้เป็นแบบ soft touch แทบจะรอบคันเพิ่มความรู้สึกหรูหราไม่แพ้รถยุโรปเลยก็ว่าได้ แผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงที่ Mitsubishi พัฒนาร่วมกับ Yamaha ที่ติดตั้งลำโพงไว้ถึง แปด จุดให้เสียงที่แน่นคมชัดและเต็มอารมณ์หน้าปัดเรือนไมล์แบบ Full Digital ขนาด แปด นิ้วปรับเปลี่ยนธีมการแสดงผลได้ตามใจผู้ขับ มองเห็นชัดเจนแม้ขับตอนกลางวัน เบาะนั่งคู่หน้าเป็นทรงสปอร์ตหุ้มหนังอย่างดีพร้อมระบบปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับส่วนเบาะหลังสามารถพับแยกได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ ทำให้การใช้งานพื้นที่ด้านหลังยืดหยุ่นมากขึ้น จะขนของชิ้นใหญ่หรือพับเพื่อให้นั่งสบายก็ทำได้ง่าย พวงมาลัยแบบ D-shape หุ้มหนังจับถนัดมือมีปุ่มควบคุมระบบต่างๆอย่างครบถ้วนพร้อม paddle shift สำหรับคนที่อยากเพิ่มความสนุกในการขับขี่ ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแยกฝั่งซ้ายขวา มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วยและที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวรถยังมาพร้อมระบบ Wireless Charger ช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C และ Type A ทั้งหน้าและหลังรวมถึงช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ ครบถ้วนขุมพลังของ Mitsubishi XForce สองพันยี่สิบห้า เป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้า แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ที่ปรับจูนมาให้เหมาะกับการใช้งานในเมืองรวมถึงเดินทางไกล ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ลื่นไหลและตอบสนองได้ดีในช่วงเร่งแซง ส่วนเรื่องความประหยัดน้ำมันทาง Mitsubishi ระบุว่าสามารถทำได้เฉลี่ยประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากในกลุ่ม SUV เบนซินขนาดกลางระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงส่วนด้านหลังเป็น torsion beam ที่ปรับเซตใหม่ให้เกาะถนนดีขึ้น และขับขี่นุ่มนวลมากกว่ารุ่นก่อนๆ และถึงแม้ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้า แต่ก็มีเทคโนโลยี Active Yaw Control หรือ เอ วาย ซี ที่ช่วยควบคุมการเบรกแต่ละล้อเวลาเข้าโค้ง ทำให้รถทรงตัวได้ดีกว่า SUV ทั่วไปที่ไม่มีระบบนี้ นอกจากนี้ Mitsubishi ยังใส่ระบบ Drive Mode มาให้เลือกใช้งานถึง สี่ รูปแบบคือ Normal Wet Gravel และ Mud ซึ่งแต่ละโหมดก็จะปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์และระบบเบรกให้เหมาะสมกับสภาพถนน เรียกได้ว่าแม้จะไม่ใช่ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ แต่ก็พร้อมลุยพอสมควรเลยทีเดียว ในด้านความปลอดภัย Mitsubishi XForce สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มมาด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนรถตัดผ่านขณะถอยหลัง กล้องมองภาพรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมเซ็นเซอร์จอดหน้าหลังรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ที่ปรับตามระยะห่างกับรถคันหน้าโดยอัตโนมัติ ช่วยให้ขับทางไกลได้สบายและปลอดภัยยิ่งขึ้น อีกจุดที่น่าสนใจคือระบบเบรกมือไฟฟ้า พร้อมฟังก์ชัน Auto Hold ที่ช่วยให้รถไม่ไหลตอนจอดติดไฟแดงหรือบนทางลาดชัน เพิ่มความสะดวกเวลาใช้งานในชีวิตประจำวัน สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่จากข้อมูลที่หลุดออกมาคาดว่า Mitsubishi XForce สองพันยี่สิบห้า จะมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจแตะ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อป ซึ่งถ้าเป็นไปตามนี้ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากกับสิ่งที่ได้ โดยเฉพาะถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาดตอนนี้อย่าง Toyota Yaris Cross หรือ Honda เอช อาร์ วี ที่ราคาก็ใกล้เคียงกันโดยรวมแล้ว Mitsubishi XForce สองพันยี่สิบห้า เป็นรถ SUV ขนาดกลางที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้ดีทั้งในเรื่องดีไซน์ ความอเนกประสงค์เทคโนโลยีทันสมัยความปลอดภัยและราคาที่จับต้องได้ถือเป็นหนึ่งในรถที่น่าจับตามองมากที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้ เพื่อนๆคิดว่า Mitsubishi XForce สองพันยี่สิบห้า คันนี้น่าสนใจแค่ไหนถ้ามีโอกาสจะลองขับหรือซื้อมาใช้งานไหม คอมเมนต์กันมาคุยด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง AK Car Review ของเราด้วยจะได้ไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะเอามาอัปเดตกันตลอดสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ